สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันอีกรอบนึงนะพี่น้องนะเอาบรรยากาศ ข้างเฮือนมาฝากพี่ฝากน้องครับข้างกระท่อมน้อยปลายหน้าเนี่ยนะมาฝากพี่ฝากน้อง ดอกไม้กำลังงามผักเอ่อ หอมแบงแก้วกำลังสวดเก่งเพียงนะครับกับผลจากการใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพปุ๋ยหมักที่เราเฮ็ดขึ้นเองนะครับ <coughs> นะครับใส่พ่อเหมาะพ่อควรใส่คำพอดีพอดีก็เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตคันใส่หลายเกินไปก็อาจจะบ่อยู่ในลักษณะนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าสรรพสิ่งในโลกนี้นะครับ หลายก็บ่ดีน้อยก็บ่ดีต้องพอดีพอดีนะครับนั่นก็คือ ความพอประมาณนะครับพี่น้องความพอประมาณนะครับมันก็อยู่ใน หนึ่งของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้องนะครับความพอประมาณความพอดีนะครับต้องพอดีพอดีเงินเด้ หลายเกินไปดีป่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไว้ฝากได้ดีแล้วนะ <laughs> อยากมีจัก แปดสิบกระสอบเนี่ยว่าอ่ะถ้าหลายแท้ๆก็มีปัญหาขึ้นกัน นะครับพี่น้องเคยได้ยินบ่ไอ้ อยู่ซื่อๆทำมาหากินเศร้าค่ำเนี่ย ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสั่งสินะครับพี่น้องเงินหลายขึ้นมาทันทีทันใดเนี่ย ก็เป็นข่าวพี่ให้น้องเห็นน่ะโกงกันบ้างละ เมียหนีหอบเงินหนีบ้างละผัวหอบเงินหนีบ้างละก็เป็นข่าวอยู่สรุปแล้วก็หลายแล้วก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหน่อยซะแท้ๆจนบ่มีบ่มีติดถงจังบาทก็ยากอีกละนะครับซ้ำสิซื้อยาบดหายกินยังบ่มีนี่อ่ะสรุปแล้วก็ต้องมีพอดีพอดีนะครับพี่น้องนะครับการใส่ปุ๋ยใส่หยังกะที่กันก็ต้องพอดีพอดีนะครับต้องพอดี บางเทื่อพี่น้องเฮา รู้เท่าบ่ถึงการคิดว่าใส่ซ้ำเฮ็ดซ้ำนี่แหละมันงามคันใส่หลายกว่านี้ต้องงามกว่านี้นะครับขวัญใจชาวทุ่งมีตัวอย่างนะครับ กลุ่มผลิตปุ๋ย บ้านใดบ้านหนึ่งเนี่ยบ่บอกนะครับขวัญใจชาวทุ่งได้ไปเป็นที่ปรึกษาของกลุ่ม ผ้ากลุ่มเฮ็ดปุ๋ยว่าซะแรกๆนี่เฮ็ดตามสูตรของพัฒนาที่ดินก็คืออ่า วัสดุหมักหนึ่งตันเนี่ยจะใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับเพื่อเสริมไนโตรเจนให้จุลินทรีย์มันย่อยดีขึ้นนี่ สองกิโลนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากหมักเสร็จก็มีการจำหน่ายจ่ายแจกให้สมาชิกกลุ่มนำไปใส่ปรากฏว่ามันงามพี่น้องนะครับงามใส่ได้ผลพืชผักเจริญเติบโตดี รอบต่อไปมีการผลิตรอบต่อไปผลิตหลายขึ้นมาเนี่ย ทั้งกลุ่มหัวใสบ่เรียกขวัญใจบ่ต้องปรึกษาแล้วเพราะว่าเขาได้ข้อมูลได้สูตรแล้วบ่ต้องไปเอื้อนเล่ามาดอกว่าซั่นว่าพากันเฮ็ดเองโดยที่เข้าใจว่า ขนาดใส่สองกิโลตันหนึ่งใส่สองกิโลนี่ใส่ปุ๋ยยูเรียสองกิโลยังงามซ้ำนี่เฮาบ่ายมันเป็นสิบโลหรือเป็นหยังตันหนึ่งเนี่ยก็สรุปแล้วก็คือตกลงกันได้ว่าใส่หลายบัดนี้พี่น้องนะครับปุ๋ยตันหนึ่งพี่น้องเฮาใส่เอ่อกลุ่มผลิตปุ๋ยกลุ่มนี้น่ะใส่ปุ๋ยยูเรียไปหนึ่งกระสอบหรือห้าสิบกิโล ปรากฏว่าในระหว่างการหมักมีการไปพลิกไปพวน เข้าไปปีนปุ๋ยก็บ่ได้ <laughs> แสบหูแสบตาบ่น้ำซ้ำต้นไม้ต้นไรที่อยู่รอบโล่งปุ๋ยหมักตายเรียบไหม้หมดเนื่องจากว่าพิษของปุ๋ยยูเรียนะครับพี่น้อง ฉะนั้นว่าการเอ่อเขาเอ่นว่าลู่เท่าบ่ถึงการนะครับ ทึกทักเอาเองนะครับพี่น้องก็เกิดผลเสียเนาะนะครับสรุปแล้วก็คือต้องพอดีพอดีเขาทดลองมาเขาปฏิบัติมาเรียบร้อยแล้วจะได้มากำหนดเป็นสูตรเป็นหยังนะครับบ่แม่นว่าคิดเอาเด้อน่าจะใส่ท่อนเท่านี้บ่แม่นนะครับเขาทดลองมาแล้วนะครับจะได้มากำหนดเป็นสูตรเนาะนะครับ <coughs> คือจะเก่าและนี่ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือกันพี่น้อง ใส่หลายเกินไปก็บ่ดีได้ใส่น้อยเกินไปก็บ่ดีต้องพอดีพอดีอย่าว่าแต่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยทุกชนิดนะครับพี่น้องต้องมีความพอดีพอดีก็คือ เขาทดลองใส่ทดลองปฏิบัติมาแล้ว จังได้มากำหนดเป็นสูตรเป็นจังนะนะครับ คือจังกรณีปุ๋ยอินทรีย์นี่ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสด แล้วก็บรรดาจุลินทรีย์น้ำหมักต่างๆเอื้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์เบิดนะครับพี่น้อง นะครับ หลายช่องก็บอกว่าโอ้ยดีดีคักเสียกัน เน้น อ่า รณรงค์ให้ใส่กันอย่างกว้างขวางให้ใส่หลายๆใส่หลายเท่าใดก็บ่เป็นหยังดอก มันแม่นบ่ดอกพี่น้องนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีข้อจำกัดที่กันเช่น ข้อจำกัดข้อจำกัดบางประการของปุ๋ยอินทรีย์เสียมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี่แหละนะครับ <coughs> อันแรกนะครับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเขาเนี่ยนะครับข้อจำกัดอันแรกก็คือมันมีธาตุอาหารหลักน้อยธาตุอาหารหลักมีหยังล่ะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหรือ เอ็น พี เค มันมีหน่อยจนบ่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชเพราะว่าอาหารหลักสามตัวนี้นะพืชต้องการในปริมาณหลายต้องการในปริมาณ หลายเป็นอันดับต้นๆนะครับแต่ว่าธาตุอาหารมันหน่อยนะครับฉะนั้นผู้ที่สิใช้ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักในการผลิตพืชผลิตอย่างนี้นะครับจำเป็นจะต้องใส่ในปริมาณสูงเพื่อให้มันมีธาตุอาหารเพียงพอนะครับซึ่งเมื่อต้องใส่ในปริมาณสูงปัญหาที่จะตามมากก็คือ หาใส่แล้วมันจังสิพอจังสิเช่นเขาบอกว่าหนึ่งไร่ใช้ปุ๋ยหมัก สองถึงสี่ตันว่าซั่นสองถึงสี่ตันก็บ่ได้หน่อยนะครับพี่น้องนะครับหาใส่ละบัดนี้นะครับนี่คือข้อจำกัดของเขานะครับข้อจำกัดตัวที่สองก็บอกว่า ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ให้ธาตุอาหารพืชอย่างช้าๆนะครับบางเทื่อพืชต้องการจะกินด่วนมันก็บ่ด่วนให้เพราะว่า ปุ๋ยอินทรีย์แล้วนี่ต้องอาศัยการย่อยสลายของจุลินทรีย์เพื่อปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับจุลินทรีย์ถึงแม้ว่าจะย่อยเก่งแต่ก็บ่ได้หมายความว่าย่อยเดี๋ยวนี้ได้กินเดี๋ยวนี้เนี่ยครับพี่น้องมันจะในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปเจ็ดมื้อสิบมื้อยี่สิบมื้อเดือนหนึ่งสองเดือนก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เฮามาเฮ็ดปุ๋ยนะครับฉะนั้นธาตุอาหารจึงออกมาแบบซ่าๆ พืชได้กินยากกินซ่าดูดจุดเท่าละหน่อยแล้วก็เบิดถ่ายมันย่อยมาใหม่ก็จุดอีกเทื่อนึงนะครับฉะนั้น เอ่อมันจังบ่อยากทันใจบ่ได้แต่สังเกตว่าเมื่อใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีมันงามซ่า น่านงามหวาน โคบลงไปเขียวปุ๊บขึ้นทันทีท่านใดด้วยกระสอบละแสนก็สิได้ขายอยู่เขาจะใช้ถุงว่า นะครับนี่ก็คือข้อจำกัดของปุ๋ยอินทรีย์นะครับพี่น้อง ต่อมานะครับ ราคาแพงเมื่อเทียบกับปุ๋ยเคมีเทียบในลักษณะว่าเทียบสารอาหารเทียบธาตุอาหารได้พี่น้องบ่ได้เทียบปริมาณเด้ นะครับบ่ได้เทียบปริมาณแต่เทียบปริมาณของธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ย นะครับเช่นปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าไนโตรเจนสิบห้าฟอสฟอรัสสิบห้าโพแทสเซียมสิบห้าเนี่ยนะครับสอบหนึ่งอาจจะพันเอ็ดพันสองแต่ว่าถ้าหาเข้าไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์จะให้ได้ธาตุอาหารสูงเท่ากับสิบห้า สิบห้าเนี่ย พี่น้องอาจจะบ่ต่ำกว่า <laughs> เก้าตันสิบตันนะครับ จากสิพ่อนั่นต้องซื้อในปริมาณแพงเขาจึงบอกว่าเมื่อเทียบ ปริมาณธาตุอาหารใช้กันแล้วปุ๋ยอินทรีย์จะมีราคาแพงกว่านะครับพี่น้อง นะครับ อันต่อมานะครับ หายากถ้าหากจะต้องใช้ในการปริมาณมากก็คือ มันเกี่ยวโยกไปหาข้อหนึ่งก็คือธาตุอาหารหน่อยเมื่อธาตุอาหารหลักหน่อยก็จำเป็นต้องใส่หลายคันอยากใส่หลายจะไปหาใส่มันบ่มีขี้งัวสี่ตันว่าซั่นแต่คนใจสะทุงเลี้ยงมาเนี่ยก็ยังบ่ทันฮอดสี่ตันอยู่นะครับพี่น้องนะครับ เขาเลยบอกว่ามันหายากนะครับ อันต่อมานะครับ หากใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่เอ่อที่ย่อยสลายไม่สมบูรณ์นะครับก็จะส่งผลเสียทันทีอันนี้นอกจากจะเป็นข้อจำกัดแล้วยังเป็นข้อ ที่ควรระวังนะครับพี่น้องของการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ มักในสามมือใส่รถละไม่ได้มันขายมันไปย่อยอยู่น้ำต้นไม้พุ่นปรากฏว่าเหลืองไอ้แม่ไอ้แม่เขาเนื่องจากว่ามันยังย่อยบ่ทันเบิดจุลินทรีย์ยังทำงานออกอายตรวจตรวจอยู่เกิดความร้อนเกิดกรดเกิดแก๊สนะครับพี่น้องนะครับกับบ่ได้ส่งผลดีกับพืชเฮ็ดให้พืชตายได้อย่างเช่นปุ๋ย อ่าคอก ที่หมักบ่ทันแล้วจังซี่นะครับเอาไปใส่นะครับนอกจากจะเกิดความร้อนเฮ็ดให้พืชผักเสียหายแล้วนะครับ เมล็ดวัชพืชที่ติดมากับปุ๋ยคอกในกรณีที่เป็นขี้งัวขี้ควายทั่วๆไปที่เฮาปล่อยน้ำทงน้ำทา มันไปกินในบางยามานะครับในกระเพาะของงัวของควายกับบ่ได้หมายความว่าจะย่อยได้ทุกอย่างนะครับมันจะต้องมีแนวหลงเหลือมาอยู่ละเช่นเมล็ดหญ้าเมล็ดวัชพืช หลายท่านจะบอกว่าเอาขี้งัวขี้ควายไปใส่หน้าจ้าหญ้ามันจะใส่หญ้าบ่เคยมีก็มีสันติดมาน้ำขี้งัวขี้ควายนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นจะต้องผ่านการย่อยสลายให้สมบูรณ์ให้จุลินทรีย์ย่อยเมล็ดวัชพืช เบิดซะก่อนหรือให้เหลือหน่อยที่สุดนะครับพี่น้องนะครับ ย่อยสลายบ่ดีเอาไปใส่กับเกิดผลเสียกับพืชนะครับ เมล็ดวัชพืชติดมาหน้าบ่เคยมีหญ้าก็ดันมีหญ้า <laughs> เฮ็ดยากหญ้าหลายซั่น บางครั้งก็อาจจะมีเชื้อโรคเชื้อราติดมานำนะครับในกรณีที่มันย่อยบ่ทันเบิดเนาะเช่นเชื้อ ที่เป็นสาเหตุโรคพืชกำลังเจริญเติบโตดีๆอยู่นี่เฮาบ่ฮู้เพราะว่าเฮามองบ่เห็นเฮาก็ขนมาใส่หน้าเลยขนมาใส่ต้นไม้เลยปรากฏว่าหอบโรคมาใส่ต้นไม้ก็มีนะครับนี่ก็คือข้อควรระวังในการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับพี่น้องข้อควรระวังข้อจำกัดต่างๆนะครับบ่ได้หมายว่ามันจะดีตลอดเนาะนะครับฉะนั้นต้องใส่ด้วยความเข้าใจด้วยความรอบรู้ นะครับด้วยความระมัดระวังนำนะครับพี่น้อง เอามีหลายท่านถามเขามาว่าขวัญใจชาวทุ่งคือบ่เฮ็ดคลิปคือเขาเนี่ยท่านคลิปอันใดล่ะ เอาน้ำสบู่ไปละลายน้ำแล้วก็มาหดงามทั้งสวน เอายาสีฟันไปละลายน้ำมาสีทวนทวนทวนตายเรียบทั้งสวนแมลง <laughs> เอากาแฟสำเร็จรูปทีอินวันละลายน้ำหดงามทั้งสวน เอายาพารามาตำมุนๆผสมน้ำหดงามทั้งสวนไม่ง้อปุ๋ย คือบ่เฮ็ดคือเขาเนี่ยเอาขวัญใจชาวทุ่งนำเสนอนะครับจะนำเสนอเฉพาะเรื่องที่ มีข้อมูลสนับสนุนนะครับเรื่องที่สามารถเป็นไปได้นะครับเรื่องที่ จะได้ล่ะได้รับการรับรอง จากวิชาการนะครับพี่น้องว่าเมื่อเฮ็ดไปแล้วใส่ไปแล้วได้ผลผลิตเออได้ผลจริงนะครับงามจริงนะครับสำหรับเรื่องเล่าที่บ่มีข้อมูลสนับสนุนที่พากันทึกทักเอาเองคิดเอาเองหรือได้ยินผ่านๆหูมาได้ยินเขาว่า ได้ยินเขาว่าจังซี่ขวัญใจชาวทุ่งจะบ่นำเสนอนะครับถ้าจะให้เฮ็ดจังซั่นเนี่ยบ่อึดแต่คลิปสิลงแต่ละมื้อ <laughs> เอาน้ำปลาแดกที่ใส่ตับบักหุ่งอยู่ในขวดแต่ละมื้อมาละลายน้ำสีดพ่นงามทั้งสวนน่ะจริงๆจักเอาหยังใส่แล้วมันงามแล้วก็มาบอกว่าใส่อันนั้นอันนี้งามนะขวัญใจชาวทุ่งจะบ่เฮ็ดนะครับบ่เฮ็ดบ่นำเสนอแล้วก็บ่แนะนำจนกว่าจะ รู้จริงนะครับว่า สิ่งนี้เป็นประโยชน์กับพืชจริงใส่แล้วเกิดผลประโยชน์ ใส่แล้วเกิดประโยชน์จริงมีข้อมูลสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายหลายๆด้านบ่ว่าจะเป็นทั้งผู้ประกอบการทั้งนักวิชาการทั้งหยังที่เขาเจ้า เฮ็ดแล้วเขาเจ้า ยอมรับว่าได้ผลจริงนะครับจึงจะนำมาเสนอเช่นในกรณีที่ หมักปุ๋ยหมักหยังสินะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำเข้ามาจุลินทรีย์หยังครับเหล่านี้นะครับมีข้อมูลทางวิชาการสนับสนุนนะครับพี่น้องก็จึงนำมาเสนอพี่น้องแบบ ไอ้จักมาแต่ทีบได้ละเอามาเว้าปันพี่ปันน้องฟังโลดนะเขาจะสะทุ่งจะบ่สนับสนุนครับในเช่นในกรณีเอาผงชูรสมาละลายน้ำเอาเครื่องดื่มชูกำลังมาละลายน้ำหดละงามจังซี่ก็ตัวนี้ก็ยังบ่ทันมี วิชาการสนับสนุนก็ก็บ่อยากแนะนำนะครับพี่น้องซึ่งศึกษากันจริงๆแล้วก็มันก็บ่ได้เกิดประโยชน์จริงบ่ดี บ่ได้ดีลื่นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานะเอาเว้าง่ายๆนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าตัวนั้นเขาเฮ็ดมาสำหรับคนบ่ได้เฮ็ดมาสำหรับพืชนะครับ นะครับการดูดอาหารการดูดแร่ธาตุของคนกับของพืช ของสัตว์กับของพืชนะมันมีกระบวนการต่างกันนะครับฉะนั้นจึงจึงบ่สนับสนุนจึงบ่นำเสนอนะครับเดี๋ยวสิว่าตัวพี่ตัวน้องซื่อๆบ่เฮ็ดนะครับถ้าบ่รู้บ่เฮ็ดนะครับพี่น้องถ้าอันใดรู้จริงเข้าใจ แล้วก็มีข้อมูลสนับสนุนจึงจะนำเสนอกับพี่กับน้องเนาะนะครับอ่ารับทราบทั่วกันนะครับสำหรับช่องอื่นที่เขานำเสนอไปก็สุดแต่พี่น้องจะเชื่อหรือบ่เชื่ออันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเนาะเขาบ่ไปก้าวไกลจะไปอ้ายเจ้าตัวบางท่านสิกับบ่ว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เขาอาจจะมีข้อมูลมาแต่เขายังบ่ทันฮู้ก็เป็นไปได้นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งครับดนๆจังสิได้มาพ้อพี่พ้อน้องเนาะนะครับจะพร้อมกับนำสาระมาฝากบางเทื่อบ่มีเวลาแต่ ย่านพี่ย่านน้องลืมสากไปสากมาทายอันนั้นแน่เอาอันนี้มาลงแน่ก็มาซอยๆกันเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อมีสาระบ่มีสาระก็บ่ว่ากันเนาะนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับแฟนคลับ นะครับแฟนคลับของขวัญใจชาวทุ่งหนึ่งแสน ห้าพัน กว่าๆนะครับพี่น้องอ่ะก็ถือว่าอบอุ่นอยู่นะครับโลก็ปุ่นละเอาไปถึงหัวนอนปุ่นโลก็ได้ <laughs> อ่านขึ้นไปขึ้นมาอยู่อาจจะมีโอกาสเปลี่ยนเป็นโลท่องคือเขาบนออ่ะก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเนาะนะครับอ่ะเท่านี้สวัสดีครับ